สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ห้า ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนัน สำหรับลาว วี ไอ พี นะคะ ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า นะ ก็ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า ห้าแปดสอง ห้าหกเก้า หกกับ หกแปดเก้า จับคู่ก็ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า เก้าหกหกเก้า เก้าแปดแปดเก้า นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมเอาลาวเฉพาะกิจขึ้นมาซื้อด้วยเด้อ ลาว วี ไอ พี เนี่ย ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ เจ็ดกับ เก้า ศูนย์กับ สอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด อันนี้มันมีเบิ้ลเด้อ เจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์ เก้าเก้า สองสอง เก้าเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง นะคะ จับคู่ก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ศูนย์สองสองศูนย์ นะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ อย่าลืมมาลาวเฉพาะกิจขึ้นมาด้วยเด้อลาว วี ไอ พี เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกแนวทางเด้อวันนี้มีห้าแนวทางเนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ